จากจังหวัดภูเก็ตค่ะไปต่อที่จังหวัดพังงานะคะ จังหวัดพังงาค่ะส่งตัวแทนนะคะจากตำบลคลองเคียนเป็นตัวแทนของอำเภอตะกั่วทุ่งนะคะ เข้าประกวดการประกวดคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา นายบุญธรรมถาวรทัศนกิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำทีมคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจประเมินผลงานของตำบลคลองเคียน ซึ่งเป็นตัวแทนการเข้ารับการประกวดของอำเภอตะกั่วทุ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ปลัดอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม กลุ่มอาชีพ กลุ่มสตรี ชมรมผู้สูงอายุ หน่วยงานภาคีเครือข่ายและพี่น้องประชาชนเข้าร่วม ว่าที่ร้อยตรีสาธิตตั้งมั่นค่ะ กำนันตำบลคลองเคียนนะคะ ได้เป็นตัวแทนในการนำเสนอตัวชี้วัดและผลงานในแต่ละด้าน ขณะที่นายอุทิศมัจฉาเวช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองเคียน กล่าวบรรยายสรุปผลงานด้านต่างๆ ที่ทำให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน และเกิดความเข้มแข็งขึ้นภายในตำบลคลองเคียน โดยเฉพาะกิจกรรมเด่นในเรื่องของโครงการพัฒนา ระบบการดูแลผู้ป่วยจิตเวชที่มีความเสี่ยงสูงต่อการก่อเหตุความรุนแรงในชุมชน ซึ่งก็ได้รับความสำเร็จได้รับรางวัลระดับประเทศมาแล้วด้วยค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ชาวตำบลคลองเคียน และเครือข่ายก็ได้ร่วมกันจัดนิทรรศการ พร้อมกับจัดแสดงสินค้าชุมชนทั้ง แปด หมู่บ้านนำมาเสนอผลงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าสร้างความประทับใจให้กับกรรมการที่ได้มาในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ